ตักมอเนี่ยเขา เขาเป็นลูกกษัตริย์ เป็นเจ้าชาย ทีนี้ ไปเชิญพระ พระเซนมารูปหนึ่งเพราะพ่อ พระกษัตริย์ยังถูกผีเข้านะถูกผีเข้าเลยนะ ในในหนังนะถูกผีเข้าแล้วเอาอาจารย์นี่มาไล่ผีออก ไล่ผี ทีนี้อาจารย์นี่ท่านก็รู้เห็นท่านท่านเป็นอาจารย์เซนเนี่ยท่านก็เห็นนัยยะว่าองค์เนี้ยนะ ก็เลยพอพอไล่ผีได้แล้วก็ออกมาปุ๊บทักเมาก็เอาของมาให้เราไม่ได้การอะไร เราแค่มาเฉยๆมาให้ เสร็จแล้วก็กิน กินอาหารกินอะไรกินอาหารเจเป็นหลัก ยังไม่ต้องเล่ารายละเอียดเยอะเนาะ แล้วมันมีอันหนึ่ง ท่านให้สโลกธรรมสโลกธรรมเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรคำพูด คำพูดที่ซ่อนเร้นอยู่อ่ะคำพูดที่ซ่อนเร้นอยู่ใส่ไว้ในถุงแล้วก็วางไว้ให้ท่าน คำพูดนั้นก็บอกว่าก่อนเกิดมาข้าเป็นใคร เกิดมาแล้วไซใครเป็นข้าเออ งงไหม คำพูดแบบเนี้ย เขาเรียกสโลกธรรมให้คุณไปคิดหาให้มันมันถูกก่อนเกิดมาเนี่ยข้าเป็นใคร ต้องถามตัวเองก่อนเกิดมาเนี่ยข้าเป็นใคร เกิดมาแล้วไซใครเป็นข้า ที่เป็นเป็นเหยื่อทุกวันเนี่ยใครเป็นเราเนี่ยฮะ ไม่มีนะก่อนเกิดมาข้าเป็นใครเกิดมาแล้วไซใครเป็นข้าท่านก็คิดจนคิดไม่ออกคิดไม่ออกเลยไปหาอาจารย์ อยากบวชพอพ่อเสียสวรรคตแล้ว หนีเลยเพราะมันจะเกิดการยื้อแย่งกันไง ยื้อแย่งสมบัติท่านก็เลยหนีออกมาบวชพอออกมาบวชปุ๊บเนี่ยไปออกมาบวชอาจารย์เลยให้บอก อ้าวเธอไปทำห้องกรรมฐาน ไปทำห้องกรรมฐานนะ กษัตริย์น่ะ เจ้าชายอ่ะเคยทำไหม ไม่เคยก็ไปสร้างห้องกรรมฐาน สร้างห้องกรรมฐานครั้งแรกสร้างบนทางสี่แยกทางแพร่งทางแพร่งสี่แยก โอ้ย พอมีผัวเมียมาทะเลาะกันเดินผ่านมาตีกันห้องกรรมฐานพังเลยเอาย้ายที่ใหม่ไปสร้างอีกมือตีนแตกหมดเลยแหละ สร้างที่ใหม่ รู้ว่าตรงนี้ไม่ดีก็ไปสร้างที่ใหม่ที่ดีๆหน่อยสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วย้ายที่ไปสร้างเสร็จลมพายุมาพัดพังเกลี้ยงอีกครั้งที่สอง สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วกำลังจะอยู่ฝนตกรั่วลมพายุมาพังหมดเลยสร้างเรื่องครั้งที่สอง ท่านเลยสร้างเอาไม่ไม่ลดละความพยายามสร้างครั้งที่สาม สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ยึดโยงเรียบร้อยมุงหลังคาอย่างดีเรียบร้อยเลยนะ ท่านเดินฝนตกก็ไม่เปียกอะไรก็ไม่ท่านเดินดูรอบๆมันเดินเดินแจ้งเข้ามาในใจทุบทิ้งเกลี้ยงเลย ทีนี้พระที่คอยจะเอาอาหารให้นะ อาหารให้ ก็มาดูโอ้เสร็จแล้วเราไปตามอาจารย์ ตามอาจารย์มาดูที่ห้องกรรมฐานเสร็จแล้ว พอไปตามปุ๊บ กลับมานี่ท่านทุบเกลี้ยงเลยนะทุบทิ้งเกลี้ยงเลยห้องกรรมฐานทั้งหมดนะ อาจารย์ถามว่าสร้างห้องกรรมฐานเสร็จยังเสร็จแล้วครับ เสร็จแล้ว แต่ทุบห้องกรรมฐานทิ้งเกลี้ยงเสร็จแล้ว มันคืออะไร โอ้น่าคิดนะ สร้างตั้งสามครั้งครั้งที่สามเสร็จรู้เสร็จเรียบร้อยแล้วทุบทิ้งเลยอ่ะ อาจารย์ก็เลยให้บวช เวลาจะถาม ผมโง่ตั้งนาน มัวแต่สร้างห้องกรรมฐานข้างนอก มัวแต่สร้างห้องกรรมฐานข้างนอกนะ ไม่เคยสร้างห้องกรรมฐานข้างในไงไม่เคยเข้ามาดูกายดูใจตัวเองมัวแต่จะไป หาสถานที่ปฏิบัติแต่พวกเราอ่ะมัวแต่ไปหาสถานที่ปฏิบัติอยู่นั่นแหละ นะไม่เคย ว่าที่นี่ดีที่นี่ไม่ดีที่นี่ไม่โอ้ไปเอาแต่กรรมฐานข้างนอกกันเนี่ยพวกเราอ่ะ ใช่ไหม ไม่ไม่ดูอ่ะห้องกรรมฐานคือกายนี่แหละคือห้อง กายของเรานี่แหละคือห้องกรรมฐาน ห้องกรรมฐานกลับมาดูกายเมื่อไหร่อารมณ์กรรมฐานมีไหม อารมณ์กรรมฐานก็ความคิดเรื่องนั่นแหละความคิดเนี่ย พอเรามาอยู่กับกายพวกเราจะเห็นอารมณ์กรรมฐานเกิดขึ้นเลยร่างกายที่มันทุกอย่างเป็นอารมณ์กรรมฐานหมดเลย ไม่ต้องให้อารมณ์กรรมฐานเราก็ให้อยู่ตลอดเวลาเนี่ยตอนเนี้ยเสียงเข้าไปในหูเนี่ยให้ไหม ให้อารมณ์กรรมฐานไหม ให้เอาสร้างจังหวะดูเนี่ยให้ให้อารมณ์กรรมฐานไหมก็ให้อีกใช่ไหมเวลาเราไปกินข้าวจมูกได้กลิ่น ให้เขาให้อารมณ์กรรมฐานไหมได้ลิ้นรู้รสก็ให้อีกเวลานอนไม่หลับมันให้ให้อารมณ์กรรมฐานไหม <laughs> ให้ไหม มันให้นะ มันให้จนเราจะให้นี่เลย <laughs> มันให้หมดเลยแล้วในใจเราอีกอ่ะเวลาความคิดมันเกิดขึ้นมาเนี่ย มันเป็นอารมณ์กรรมฐานไหม มันกำลังให้อารมณ์กรรมฐานนะ แล้วเวลาอารมณ์เกิดขึ้นพอใจไม่พอใจหรือมีความสุขทางใจเนี่ยมันเป็นอารมณ์กรรมฐานไหม ก็เป็นอีก เห็นไหมว่านั่นแหละ ถ้าเราบอกอ๋อกรรมคืออะไร ฐานคืออะไร ฐานเนี่ยคือที่ตั้ง กรรมก็คือการกระทำ เราทำอะไรกับตรงเนี้ย เราทำอะไรกับตรงเนี้ย นะก็เลย แต่ถ้าเราไม่เข้าใจตรงนี้อ๋อร่างกายเรานี่เองร่างกายกับจิตใจเรานี่เอง ร่างกายกับจิตใจเรานี่เองเป็นห้องกรรมฐาน เพราะว่าร่างกายเป็นที่ตั้งของ เป็นที่ตั้งของอารมณ์ทั้งหลายใช่ไหมอารมณ์ทั้งหลายมันจะมาตั้งบนที่ร่างกายนี้มาตั้งบนที่ตาหูจมูกลิ้นกาย แล้วก็ใจ นี่เป็นที่ตั้ง มันเหมือนกับมีจานอยู่หกใบแล้วก็มีอาหารมาเสิร์ฟอยู่ตลอดเวลา เนี่ยจานไม่เคยเปลี่ยนแต่อาหารเปลี่ยนไหม อาหารเปลี่ยนแต่จานไม่เปลี่ยน จานยังคงเป็นจานเหมือนเดิมแต่อาหารนั่นน่ะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ พอเราเห็นอย่างนี้อ๋อเรามี ฐานที่ตั้งอยู่แล้วพอเรากลับมารู้ที่กายปั๊บ ครบไหมฐานทั้งหก เนี่ยห้องกรรมฐาน ไอ้นี่วิ่งไปไหนเนี่ย <laughs> วิ่งไปหาห้องข้างนอกอยู่นั่นแหละไปหาห้องข้างนอกแล้วอาจารย์ที่สอนน่ะ คืออะไร ก็อาหารทั้งหกชนิดเนี่ยมันสอนอยู่ใช่ไหม เวลาคุณกินอาหารเป็นพิษเป็นยังไง โอ้โห ก็ต้องไปหายาแก้พิษ ชั้นใดเหมือนกันเวลาเรากินอาหารกินอารมณ์ที่เป็นอกุศลที่เราไปเสพเข้ามาน่ะเป็นยังไง ก็เป็นพิษอีก เนี่ย ชี้ว่าเวลาเราใจอ่ะเป็นฐานรับเรื่องข้างในทั้งหมดเลยความคิดและอารมณ์เนี่ยมันจะมาเกิดที่ที่ใจก่อน แล้วใครเป็นคนใครเป็นคนรู้ อ่าอ่าตัวรู้อ่ะ ตัวรู้เนี่ยเป็นคนรู้อ่ะเอออันนี้อันนี้คือฐาน อันนี้คือห้องกรรมฐานสำหรับเอาไว้ตั้ง แล้วอันนี้คืออารมณ์ที่จรมา ทั้งหมดเลยเพราะท้ายมันมีตัวที่ตัวที่รู้ทั้ง ฐานตัวทั้งตัวที่รู้ทั้งสังเกตไหมเวลาเรากินข้าวอ่ะมีมีสามสิ่งเกิดขึ้นเอาแค่สามสิ่งพอมันเยอะ เวลาเรากินข้าวหนึ่งมีจานสองมีอาหาร สามมีตัวเราใช่ไหม ตัวเราที่จะกินก็ได้ไม่กินก็ได้ใช่ป่ะ ถ้าตัวเรา ถ้าตัวเรามี มีอะไรมีมีปัญญาหรือมีความมีปัญญาสักหน่อยหนึ่งเราก็จะเลือกนะอันนี้ควรกินอันนี้ไม่ควรกินแต่ตัวตัวเราไม่มีปัญญาอะไรอร่อยกินหมด กินหมด อ้าวกินหมดโรคตามมาทีนี้เห็นไหมแล้วใครทำเนี่ย เห็นไหม นั้นถ้าตัวเราอ่ะเหมือนเรากินอาหารอ่ะตัวเราเป็นผู้รู้นะเราจะเลือกได้เลยอ๋อมันเป็นเรื่องธรรมดาของมัน จานกับอารมณ์อ่ะจานกับอาหารจะต้องไปคู่ด้วยกัน แต่ตัวรู้ที่เรามีอยู่อ่ะถ้าเราฝึกมันดีๆอ่ะตัวรู้จะเป็นคนเลือกอันนี้ควรกินอันนี้ไม่ควรกิน กินแล้วกินแล้วอาหารเหล่านั้นเก็บไว้ได้ไหม เก็บได้ใส่ตู้เย็น จริงๆอาหารเหล่านั้นเก็บได้ไหมอาหารเหล่านั้นสักพักหนึ่งถ้าเรากินแล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งมันก็จะแปรสภาพไปเป็นสูญเสียไปเลยใช่ปะ อารมณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดเหมือนกันอาหารเนี่ยเวลามันเกิดขึ้นมาปั๊บเนี่ยเรากินไปแล้วปุ๊บ ผลสุดท้ายเรากินไปเนี่ย ที่สุดของการกินข้าวเอาอะไร ที่สุดเนี่ย ที่สุดของการกินข้าวเนี่ย กระบวนการในการกินข้าวหนึ่งครั้งเนี่ยเราเอาอะไรจากการกินข้าว เคยสำรวจไหม เหตุปัจจัยที่เราต้องกินข้าวเนี่ย มันต้องการอะไรร่างกายต้องการอะไร ฮะ ใช่ ต้องการไม่ใช่ต้องการตัวอาหารนะ ไม่ต้องการหมูเห็ดเป็ดไก่ผักหรือแม้แต่อาหารเจมันก็ไม่ได้ต้องการ มันต้องการสารอาหารสารอาหารก็มันยังไม่ได้ต้องการอีก สารอาหารเนี่ยมันแค่เป็นวัตถุดิบในการผลิตเป็นพลังงาน สรุปแล้วเราต้องการพลังงานนะ ต่างจากรถไหมพวกเราอะ <laughs> จริงๆเนี่ยเราต้องการพลังงานไง เราไม่ได้ต้องการ อาหารวัตถุดิบ ไม่ต้องการแร่ธาตุแต่แร่ธาตุเนี่ยเป็นปัจจัยสร้างให้เป็นพลังงานรถ รถเขาต้องการน้ำมันไหมไม่ได้ต้องการแต่ต้องการพลังงาน พลังงานจากน้ำมัน เราเหมือนกันผลสุดท้ายที่เหลืออยู่ก็เป็นอะไรทั้งหมดเลยทีนี้อารมณ์อ่ะมันเป็นรูปแบบพลังงานไหม ใช่ไหม อารมณ์มันเป็นรูปแบบพลังงานนะ อย่างโกรธเนี่ยเป็นพลังงานไหม สบายใจเป็นพลังงานไหมสงบเป็นพลังงานไหมอารมณ์เนี่ยเป็นรูปแบบแห่งพลังงานนะเขาเรียกอาหารชั้นละเอียด แต่รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเนี่ยเรียกเป็นวัตถุชั้นหยาบ เนี่ยรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่เกิดขึ้นทางตาหูจมูกลิ้นกาย เป็นวัตถุชั้นหยาบ ไอ้วัตถุชั้นหยาบนี่แหละ มันจะเอาไปผลิตเป็นอารมณ์ มันตัวมันก็คืออารมณ์เหมือนกันนะ แต่ว่ามันไปผลิตเป็นตัวอารมณ์ และตัวอารมณ์นี่เป็นพลังงานพลังงานก็จะมากระทบกับ ใจเรา เห็นไหมเวลาเราเรากลุ้มใจจะรู้สึกตรงนี้ก่อนใช่ปะ เวลาเราไม่สบายใจจะรู้สึกนี้ก่อนเวลาเราอึดอัดขัดเคืองเราจะรู้สึกที่หน้าอกเราก่อนเนี่ยก็เรียก ใจอ่ะเป็นตัวรับพลังงานเหล่านั้น ทีนี้เมื่อรับแล้ว ถ้าเรามีตัวรู้ ตัวรู้ไม่ใช่ใจนะตัวรู้เป็นจิตนะ ที่เห็นพฤติกรรมว่าเนี่ยรูปแบบพลังงานมาแล้วใจเป็นคนรับ ทีนี้ตัวจิตก็เป็นคนเลือกถ้ามีความ ถ้ามีสติ มีสมาธิ มีปัญญาก็เลือกเป็น พอเลือกเสร็จเรียบร้อยปุ๊บจะเกิดพฤติกรรมอะไรขึ้นมา พอเลือกเสร็จปุ๊บจะมีพฤติกรรมสามอย่าง เกิดขึ้นมา พฤติกรรมที่จะทำตามสิ่งนั้นน่ะคือกายกรรม อ่ากายกรรมเริ่มเริ่มขยับตัววจีกรรมเริ่มขยับตัวมโนกรรมอ่ะมโนกรรมเอาก่อนมโนกรรมอ่ะเป็นตัวพลังจิตเป็นตัวที่รับรู้พลังงานอันนั้นก่อน พอรับรู้พลังงานนั้นแล้วเขาถูกพลังงานนั้นหลอมไปเลยถูกพลังงานนั้นดูดเข้าไปเลย ดูดไปในอารมณ์โกรธเลยเขาเกิดภาวะโกรธ ความโกรธ เลียนแบบความโกรธเขาก็เลย เมื่อเลียนแบบความโกรธปุ๊บเขาก็เลยเกิดพฤติกรรมในการต้องทำตามความโกรธนั้นด้วยกายกรรมกับวจีกรรม แต่ถ้าเราตัดตรงนี้อ่ะตัดตอนตรงเนี้ย ปุ๊บพลังงานเหล่านั้นสลายตัวไหม สลายตัวอยู่แล้วเกิดขึ้นแล้วก็ต้องสลายตัวอยู่แล้วไม่ต้องห่วงเวลาเราคิดความคิดเกิดขึ้นแล้วสลายตัวไหมสลายเกิดขึ้นมาดีคิดดีก็สลายตัวคิดไม่ดีก็สลายตัวใช่ป่ะ แต่ว่าพอเราเราเกิดพฤติกรรมซ้ำซ้อนไง พอเราทำตามสามอย่างเนี่ยพอมโนกรรมถูกพลังงานนี้กลืน มโนกรรมถูกพลังงานนี้กลืนเมื่อไหร่ปั๊บนะ มันก็จะเกิดพฤติกรรมตามตามพลังงานนั้น พูดขั้นละเอียดเลยเนี่ยพลังงานแล้วนะเนี่ย เอ้าอย่างนี้มันเป็นจริงนะเป็นระบบวิทยาศาสตร์นะ อย่างเวลาเรามีความสุขใจก็เป็นพลังงานไหม แล้วก็ไอ้จิตแล้วก็ไปถูกพลังงานแห่งความสุขนั้นน่ะกลืนเข้าไปพอกลืนปุ๊บอยาก กลืนแล้วก็สร้างพลังงานตัวใหม่ขึ้นมาคือความอยากอยากให้มีพลังงานนี้เยอะๆเยอะๆเยอะๆไง ก็เกิดพฤติกรรมทางกายกรรมกับวจีกรรมทำยังไงจะได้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  ใช่ไหมก็เกิดกระบวนการในการสร้าง สังโยชน์ ภาษาพระเรียกสังโยชน์แต่เราไม่ต้อง ง่ายๆสร้างนิสัยแล้วกัน นิสัยนิสัยที่อยากได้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  ทีนี้บางครั้งมันทำไม่ได้ ไม่ได้เลยได้พลังงานนั้นเปลี่ยนไปเป็นพลังงานลบไง เชิงลบโทสะเกิดขึ้นโลภะเกิดขึ้นความอึดอัดขัดเคืองเกิดขึ้นมาอีกก็เลยเป็นพลังงานลบแล้วก็เสพอีก พอเสพปุ๊บ ก็เลยได้นิสัยทีนี้เวลาแล้วนิสัยยังไงเวลามีอารมณ์อะไรแบบนี้ขึ้นมาพอเรามีพลังงานแบบนี้ขึ้นมาปุ๊บจิตก็กระโจนเข้าไปกระทำกระโจนเข้าไปกระทำยิ่งทำซ้ำบ่อยๆเข้าพลังงานนั้นจะเกิดกับเราบ่อยไหม บ่อยแล้วก็ที อันนี้แหละเขาเรียกวิบาก ภพภูมิ เริ่มเป็นภพแหละ เพราะไปอยู่กับเขาบ่อยๆไงที่อาจารย์ท่านว่าเมื่อเช้าอะว่าเนี่ยภพสวรรค์ภพนรกอยู่ที่นี่หมดเลย จากภาวะตรงจุดเนี้ยจุดเริ่มที่เราจิตเท่าถูกดูดถูกกลืนถูกห่อหุ้มด้วยอุปนิสัยและอุปทานเหล่านี้บ่อยๆจิตก็จะเตรียมตัวไปสร้างภพอันนั้นเอาไว้ แล้วเลยบอกว่าเวลาเราปฏิบัติธรรมควรอุทิศส่วนกุศลเนี่ยหรือนึกถึงคุณงามความดีของเราเอาไว้ พูดง่ายๆ ชีวิตเราเนี่ย สมมติว่ามีเสื้ออยู่สองชนิด หนึ่งเสื้อหอมสองเสื้อเหม็น เวลาเราใส่เสื้อสองชนิดเนี่ยนะ แต่มานี่จีวรคงไม่ค่อยหอมเท่าไหร่ <laughs> เสื้อหอมกับเสื้อเหม็น เวลาเราใส่เนี่ยให้ผลต่างกันไหม อ้าวทำไมให้ผลต่างกันก็เสื้อเหมือนกันน่ะ เสื้อเหมือนกันให้ผลต่างกันใช่ไหม ถ้าเสื้อเหม็นใส่ไปแล้วเป็นยังไง เข้าใกล้ใครเขาก็เหม็นเราก็เหม็นด้วยแล้วเราก็คันปวดเมื่อยตามตัวคันเนื้อคันตัวนอนก็ไม่สบายนั่งก็ไม่สบายแต่ใส่นานเข้านานเข้าเป็นยังไง มันชักไม่รู้ว่าอะไรอะไรหอมอะไรเหม็นแล้วนะ คนเสื้อหอเสื้อเหม็นนี่เหมือนกับ กุศลแต่เสื้อ ดูดีๆนะมันมีสามอย่างตัวเสื้อเนี่ยหอมไหมตัวเสื้อเนี่ยเหม็นไหม ตัวเสื้อจริงๆอ่ะ เขามีภาวะหอมภาวะเหม็นไหม หรือ หรือไอ้หอมเหม็นมันมาหาอาศัยเสื้อเกิด ใช่ไหม เพราะถ้ามันเป็นถ้ามันเป็นเหม็นจริงๆไอ้ตอนซักมันคงจะเหม็นตลอดแหละ ใช่ป่ะถ้าหอมจริงๆก็คงหอมตลอดแล้วไม่มีเหม็น แต่แสดงว่าเสื้อไม่ได้หอมไม่ได้เกี่ยวกับหอมกับเหม็นเลยใช่ป่ะ เสื้อไม่ได้เกี่ยวนะ จริงป่ะเสื้อเนี่ยเหมือนจิต เดิมแท้ จิตเดิมแท้เหมือนเสื้อที่บริสุทธิ์ นี่นึกภาพถึงจิตเดิมแท้ให้ฟังพูดให้ฟังผู้เจ้าเลยว่า ให้ทำดี ละชั่วและทำให้มันบริสุทธิ์ เสื้อเหมือนจิตเดิมแท้ ทีนี้ ในโลกเนี้ย จิตเดิมแท้เนี่ยพร้อมไหมที่จะเจอของหอมพร้อมไหมที่เจอของเหม็น ใช่ป่ะ ทีนี้ถ้าเสื้ออันเนี้ยมีของเหม็นติดอยู่ประจำเนี่ยมันเหมือนกับอกุศล นึกถึงอกุศลแล้วกันคนใดก็ตามที่ทำอกุศลกับตัวเองบ่อยๆเนี่ย ไม่มีทางอยู่เป็นสุขหรอก ถึงไม่มีใครรู้จักก็ตามเหมือนเราใส่เสื้อเนี่ยใส่เสื้ออยู่คนเดียว นอนอยู่คนเดียวเนี่ยมันคันตลอดแล้วแหละไปไหนก็คันทำอะไรก็คันเพราะว่ามันคือภาวะที่ว่า อกุศลน่ะเราใส่เข้าไปเหมือนกับเสื้อเหม็นไม่มีผิดเลยเราอยู่กับมันเราเป็นกับมันไม่มีความสุขแน่นอน เดี๋ยวก็โรคเกิดโรคเรื้อนโรคกลากโรคเลื่อนโรคสารพัดโรคที่จะตามมาหมดเลยแน่นอนที่สุดเลย เขา แต่ถ้าเราใส่เสื้อหอมล่ะ แล้วอยู่สุขไหมเข้าใกล้ไกลได้ไหมเข้าใกล้ใครก็ได้อยู่กับใครก็ได้เราก็รู้สึกมั่นใจมั่นคงไม่หวั่นไหวอาจหาญแก้วกล้า กล้าเผชิญใช่ป่ะ ไม่ได้กลัวใครเลยแหละ จะเป็นผีจะเป็นเทวดาฉันไม่ได้สนใจอ่ะก็ฉันมั่นใจในกุศลของฉันน่ะ เห็นไหม อันนี้อุปมาให้ฟังว่า ทำไมเราจึงต้องพยายามทำกุศลให้เยอะๆเพราะกุศลเนี้ยมันจะเตรียมให้เรา ไปสู่ภพภูมิที่ดีนึกถึงกุศลบ่อยๆอกุศลมีไหมมีไม่อย่าไม่อย่าไปนึกมัน พอนึกทุกครั้งมันก็เหมือนเปื้อเสื้อมาเปื้อนจิตนั่นแหละเรานึกถึงกุศลบ่อยๆกุศลบ่อยๆกุศลก็จะยังเราให้เราร่าเริงยังให้เรามีความสุขโอ้ฉันได้เสียสละฉันได้จาคะฉันได้มาปฏิบัติธรรม ทุกครั้งที่มาปฏิบัติธรรมขอให้มีจิตโอ้โหกูไม่มาอีกแล้วอย่างเงี้ยอย่าไปคิดอย่างนั้นนะ เวลาปฏิบัติธรรมแล้วแต่ละคนโอ้ยลำบากใจกูไม่มาอีกแล้วโอ้ตายเลยอย่างเงี้ย ตายเลยน่าโอ้โหฉันได้สละบ้านสละเรือนสละการงานสละเวลาทั้งหมดเนี่ยฉันได้มา ฉันเคยนั่งสบายนอนสบายเคยกินสบายโอ้ฉันได้ฝึกตัวเองแบบนี้เนี่ยแล้วก็ภูมิใจอ่ะ หนึ่งได้ถ่ายถ่ายรูปไปเห็นแต่ละทีปุ๊บนึกให้ปิติและปราโมทย์เกิดขึ้นมากับจิตใจตัวเองสิ ถ้าคนคิดอย่างเงี้ยแนวทางอย่างนี้บ่อยๆมีสิทธิ์ไหมที่ว่าเขาจะฝึกฝนมากขึ้น ใช่ไหม แล้วได้ทำโอ้โหได้เจอได้เจอสภาวะดีบ้างไม่ดีบ้างแต่ฉันได้แกร่งขึ้นเห็นไหมนอนไม่หลับฉันก็ได้แกร่งขึ้น <laughs> ร่างกายมันปวดปวดไม่เมื่อยฉันก็ได้อยู่กับมันเป็นขึ้นเห็นไหม อันเนี้ยแต่โอ้ถ้าเจอเรื่องไม่ดีปุ๊บคิดว่าโอ้กูไม่มาแล้วลำบากแล้วเกินแล้วโอ้ครั้งนี้มีมีหลายคนนะเด็กที่ที่ไปปฏิบัติกรรมฐานแล้วตั้งแต่นั้นมานะเกลียดการปฏิบัติธรรมไปเลยอ่ะโอ้เสียดายมากมากเลย นะ เกลียดการปฏิบัติธรรมเลยเข็ด เข็ด <laughs> ไม่เอาอีกเลย เวลาบอกให้ปฏิบัติธรรมปุ๊บไม่เอาเลยไม่เอาเลยแต่ในชีวิตจริงอ่ะคนสุดท้ายพระเจ้าบอกว่า นรกเราก็ไม่เอา เพราะว่าเสื้อหอมเนี่ยเที่ยงไหมเที่ยงหรือไม่เที่ยง อ่ะเดี๋ยวก็กลายเป็นเหม็นได้ใช่ไหม แล้วเหม็นเนี่ยมันเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงแต่ให้ผลต่างกันนะสองอันเนี้ยอกุศลก็ไม่เที่ยงกุศลก็ไม่เที่ยงเขาจึงบอกว่า ทำจิตให้สะอาด เหนือทั้งกุศลและอกุศล ทำยังไงทีนี้ ก็เห็นความไม่เที่ยงของมันนั่นแหละ ทำดีก็ไม่ยึดดี เดี๋ยวจะกระตรงข้ามงั้นทำชั่วก็ไม่ยึดชั่วได้สิ <laughs> ไม่ได้ ทำดีไม่ยึดดี แต่ทำชั่วนี่ไม่ทำ ถ้าคนไหนทำกุศลบ่อยๆเนี่ยโอกาสทำชั่วเนี่ยจะยากขึ้นเรื่อยๆแต่คนไหนทำชั่วบ่อยๆนะโอกาสทำดีจะยากขึ้นเรื่อยๆมันกลับกันอย่างเงี้ย เราต้องเข้าใจว่าอ๋อ นี่คือห้องกรรมฐานนี่เข้าทั้งหมดนี่คือห้องกรรมฐานนะ ยังไม่ได้เล่าเรื่องอะไรเลยนะเนี่ย เนี่ยห้องกรรมฐานอยู่ที่เรานี่ อย่าไปหาที่อื่น อารมณ์ก็มีอยู่แล้วฝ่ายกุศลและอกุศล วัตถุดิบมีอยู่หมดแล้วถ้าเราเข้าใจตรงนี้ชัดชัดเจนเราจะยิ่งอยากภาวนามากขึ้น เพราะว่าถ้าเราไม่ทำอย่างนี้เราก็จะถูกเหวี่ยง ด้วยสภาวะของกุศลและอกุศลโลกเขามีสองกลิ่นสองอย่างนี้เสมอเสมอ เขาปรุงแต่งขึ้นมาเนี่ยมีสองภาวะเนี่ยตลอดเวลา ใช่ไหมหลับดีก็เป็นภาวะหนึ่งไม่ได้หลับก็เป็นภาวะหนึ่ง คู่กันตลอดเวลาปวดเมื่อยเป็นภาวะหนึ่งไม่ปวดไม่เมื่อยก็เป็นภาวะหนึ่งที่เขาคู่ตลอดเวลาแต่คุณไปเอาดีเอาชั่วถูกผิดกับเขานะคุณตายแน่ๆเขาจะเปลี่ยนตัวไปเรื่อยพอเวลาเขาปรุงแต่งขึ้นมาปุ๊บเขาจะมีผลอยู่สองเอาแค่สองอันพอหนึ่ง ผลที่ปรุงแต่งแล้วเราเกิดภาวะพอใจ กับปรุงแต่งขึ้นมาแล้วเราเกิดภาวะไม่พอใจแต่ทั้งพอใจและไม่พอใจเนี่ย มันสลายไปทั้งคู่ไหม เกิดขึ้นแล้วสลายไปไหม เออเกิดขึ้นแล้วมันก็หาย เกิดขึ้นแล้วมันก็หาย สิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับ เกิดแบบไหนดับแบบนั้น